บีบไปเลยคำใหญ่ๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุคนค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ วันนี้จะพามาซุปมะเขือว่าซั่นพี่น้องค่ะซุปบักเขือสูตรลูกสาววันเองนะพี่น้องเนาะลูกสาวมาแต่บ้านถามว่าเฮ็ดซุปบักเขือเป็นบ่แม่บ่เคยกินแล้วก็บ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อว่าซั่นเนาะนะว่ามาเดี๋ยวหนูจัดให้เองค่ะคุณแม่ค่ะเพราะอยู่บ้านหนูก็เฮ็ดให้ยายกินเป็นประจำว่าซั่นว่าจัดไปงามๆแซ่บๆให้แม่ซิมเบิ่งแน่ว่าซั่นว่าอันนี้ก็ได้ไปซื้อบักเขือมาพี่น้องก็ได้บักเขือมา2ถุงตองแหลงนึงพี่น้องบ่รู้ว่าแก่หรือว่าอ่อนละอ่ะมันรวมๆกันมาว่าซั่นบักพริกนี่ก็บ่ได้ใส่เป็นบักพริกอันเผ็ดๆเหมือนแต่พี่น้องเด้อเพราะว่าว่าสิกินแก้มบักพริกเนาะก็เลยว่าไม่ต้องจัดเผ็ดมากนะว่าซั่นบ่รู้ว่ามันสิเข้ากันบ่ว่าซั่นเด้นางก็เอาไปคั่วกับหัวหอมกับกระเทียมจ้ะแล้วก็ไปล้างบักเขือแล้วก็มาต้มใส่กับน้ำปลาแดกพี่น้องน้ำเดือดๆกระเทียมบักเขือป้องแหลงป้องแหลงลงไปนะคะแล้วก็เบาไฟลงนิดหน่อยนะคะเพราะมันสิปุ่มเลยพี่น้องอันนี้ก็นึ่งบักพริกค่ะพี่น้องบักพริกหยวกบักพริก บ่รู้ว่ามันเป็นบักพริกอีหยังพี่น้องแต่ว่าคิดว่ามันเป็นบักพริกหยวกโดนนะว่ามันเป็นบักพริกหยวกได้แม่อันนี้ว่าซั่นว่านั่นล่ะก็ไปนึ่งพี่น้องนึ่งให้มันเปื่อยนิดจักหน่อยอยากกินเหมือนกันกับคนจีนนะพี่น้องเนาะเห็นคนจีนเขากินคือกินเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นลองมึงมันก็น่าว่าซั่นพี่น้องท่านโดนมันก็เปื่อยค่ะพี่น้องค่ะสุกก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอาไปนึ่งข้าวต่อเลยเด้อพี่น้องอันนี้เป็นข้าวเหนียวมาจากบ้านค่ะข้าวเหนียวคุณยายวอนนะคะแม่ป้าและพี่น้องเอื้อยแม่วันนี้ล่ะค่ะข้าวลงงาว่าซั่นยายลำว่าก็เลยว่าไปขอข้าวนำเล่ามาไปร้านกินแน่ว่าซั่นแล้วก็ให้มาบักหลายพี่น้อง10 โลพุ่นน่ะขอบคุณหลายๆนะคุณป้าค่ะนะคะ <laughs> ที่ยัง คิดฮอดหลานอยู่ฝากเขามาให้กินเนาะพี่น้องเนาะท่านโดนบักเขือกะสุกค่ะพี่น้องนึ่งจนเปื่อยโอ้ต้มจนเปื่อยเลยพี่น้องค่ะต้มจนว่ามันเป็นเปื่อยๆแบบนี้พี่น้องนั่นล่ะบ่ต้องตำหยังแห้งนะพี่น้องควักเคียกควักเคียกลงไปมันก็สิเปื่อยยั่วๆแบบนี้พี่น้องนั่นล่ะก็ซิมมังกรซิมจำซิมจางซิมเค็มนะคะคุณเจ้าค่ะค่ะมันท่านในนัวก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะคุณเจ้าค่ะตามด้วยน้ำปลาร้าไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ได้นะคะตามสูตรตามมักนะคะแล้วก็ผงอามูมิก็ใส่ลงไปนะคะถ้าให้โคกเย็นก็ได้พี่น้องเด้อซุปบักเขือเย็นก่อนค่อยมาใส่ผักหอมที่เตรียมไว้พี่น้องใส่ลงไปค่ะกระสันผักหอมสีลวกได้ใส่ตอนมันน่ะยังเกาะฮ้อนๆนะนั่นแหละค่ะให้มันเย็นก่อนนะคะใส่ผักหอมลงไปก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีทอดปลาอีฮื้อนำด้วยพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะใส่ไปทอดปลาอีฮื้อมากินแก้มด้วยตักแบบพุ้นๆเลยเด้อนัดเอาถ้วยใหญ่ๆให้แม่เลยว่าซั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทั้งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องค่ะซุปบักเขือพี่น้องซุปบักเขือ เพียถ้วยบักย่ายครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกการกินซุปบักเขือผู้ใดเฮ็ดให้ลูกสาวโดนัทเดี๋ยวมันซิมกัน อื้อหือ น่าคือแซ่บวะ น่าแซ่บอยู่ แต่กินบ่มักกินค่ะบ่กล้ากิน อย่าไม่เป็น สักกระดึนไหม เป็นเลื่อนๆนะ เลื่อนๆเพิ่นว่าบอกไปทั่วทีป คุยไปเลยคำใหญ่ๆ นัดที่เป็นนัด
ยายพาเฮ็ด ยายพาทำ
ยายลำสิพาเฮ็ด
แม่น
ปลาอีฮู้ เดี๋ยวต้องสับ พี่น้องแซ่บไหม ไม่ค่อยชิม แต่แม่เบิ่งหน้าเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ ไง คือว่าผักบ่หลายค่ะ บ่รู้ว่าสิกินกับหยัง แล้วนะว่ากินกับบักแตงแม่มันต้องแซ่บครับ กินมาซุปบักเขือหาวข้าง ไปหื้อไปแล้วเนาะ ทอดก็บ่แซ่บ เขาเทศบ่เป็นบ่นัดหยาบอยู่คือเก่าไหม
อันไหน
ไปอีเหรอ
แม่นติ
กินก็ผักอย่างแนะนำเหมือนกันพี่น้อง ไม่ค่อยกิน บ่ค่อยกินเลยก็แม่นซุปบักเขือเนี่ย บีกล้วยแม่เอาหน่วยเนี่ย เอาหน่วยสุกที่สุด หน้าตาแม่แม่จะกินข้าวกับกล้วยคนเมืองอีหลีเตะ
มันเผ็ดไหมเนาะ
มันแซ่บอยู่ แนวมักเนาะ แล้วนัดเคยกินบ่เนี่ย
เราบ่กินจักเที่ย
น่ะ
มีแต่เฮ็ดให้ยายกิน
มันแซ่บอยู่ เพิ่นก็ตักของเพิ่นไว้ได้ถ้วยหน่อยหนึ่งอะ โดนัท เพิ่นไปถ่ายคลิปเพื่อน นี่เหรอ ว่ามันทันได้สุกปานใด ข้าวยายว่อน ข้าวแม่ป้า ข้าวเหนียวบ้านเฮา ข้าวแม่ว่อนแหม ใหม่ๆ อยู่ คือข้าวใหม่เลย อ่อนๆ บ่รู้ว่าข้าวลาวเป็นหยังคือแซ่บซั่นแม่ว่า แม่เลยไปเอาอยู่เฮือนลาวมาให้ หลายโลอยู่ เป็น 10 โลพุ้นน่ะ แม่ป้า เมนูปวดแข้วพี่น้อง ไม่เอา มาสวัสดีครับก่อน
你拿了一个香蕉。
มาสวัสดีครับก่อน
你拿个香蕉啊？
ไม่ ที่นี่ มาสวัสดีครับก่อน
那个香蕉有水果啊，看那个青色的。
มาสวัสดีครับก่อน นี่มันเบาดูเนี่ย
你吃没有熟的。
มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเลยเด้อ อิ่ม ซอส อิ่มแฮง ไปแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อิ่ม
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นจั่งใดต่อบัดนี้
谢你看。
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องเดี๋ยววันลงวิธีการทำให้ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น <laughs> เพิ่นก็สิบอกว่าเฮ็ดเป็นหมดซุคนนั่นล่ะมีแต่เจ้าหั่นล่ะเฮ็ดบ่เป็นแม่นบ่แม่นเฮ็ดบ่เป็นอีหลีพี่น้องโดนัทมาได้แบบถามโดนัทโดนัทเฮ็ดเป็นบ่ซั่นแม่อยากซิมนัทได้ว่าแม่เฮ็ดนัทเฮ็ดเป็นอยู่นัทเคยเฮ็ดให้ยายกินนะครับจัดไปพี่น้องบัดนี้เฮ็ดอยู่จักชั่วโมงนัท
หนึ่งสอง
เฮ็ดอยู่ 2-3 ชั่วโมงอะ กูกลัวกลัวกันอยู่ทั้งเฮ็ดวิธีทำนำนะบ่ได้โดน ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1มาสุขุสุขคนค่ะขอบคุณค่ะไปแล้ว